สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำดอกไม้จากทิชชู่นะคะ เราก็จะใช้กระดาษทิชชู่สกอตนะคะ สี่แผ่นนะคะ ฉีกออกเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ฉีกออกมาให้ได้สี่แผ่นค่ะ พอได้กระดาษมาสี่แผ่นแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษทิชชู่ทั้งสี่แผ่นค่ะ มาวางซ้อนกันนะคะ เราพับ พับลงไปสลับไปสลับมา เหมือนเราทำพัดค่ะ สลับไปสลับมา เราก็รีดนะคะ รีดให้มันเข้ารูปนะคะ ส่วนที่เกินมาเราก็ใช้กรรไกรตัดทิ้งได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะใช้ด้ายนะคะ มัดตรงกลาง มัดให้แน่นๆเลยนะคะ หลังจากนี้เราก็ตัดด้ายนะคะ และเมื่อหลังจากที่เรามัดแน่นแล้วเราก็ตัดด้ายทิ้งเลยนะคะ หลังจากนี้ เราก็จะตัด ตรงปลายของทั้งสองด้านนะคะ ให้โค้ง ให้โค้งนะคะ ตัดตามรูปเลยนะคะ หลังจากที่เราตัดมุมของทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาคลี่ทั้งสองด้านออกนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นกลีบอยู่นะคะ หลังจากนี้เราก็คือเราใช้กระดาษทิชชู่สองแผ่นเนาะ สองแผ่นมันก็จะมีทั้งหมดแปดแผ่นนะคะ พอแปดแผ่นเนี้ยคือเราต้องคลี่ทีละชั้นทีละชั้นขึ้นมาเพื่อให้เป็นกลีบดอกไม้นะคะ จังหวะช่วงที่คลี่กลีบออกมาก็ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่ากระดาษมันบางแล้วมันจะขาดง่ายนะคะ แล้วเราก็จะมาคลี่กลีบด้านที่สองนะคะ ทำเหมือนด้านที่หนึ่งเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะได้เป็นดอกไม้แบบนี้เนาะ เราก็จะเซตตกแต่งเซตให้มันเป็นเข้ารูปสวยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทำหลายๆดอกแล้วไปทำเป็นช่อๆเข้าช่อเข้าดอกก็สวยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ มันต้องใช้สมาธินิดนึง ใครทำแล้วก็เอามาแชร์กันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูและรับชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ